สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องของคนรักรถสองล้อทุกแนว ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านรถใช้งานหรือรถแต่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์ระดับตำนาน ที่อยู่คู่คนไทยมานานหลายสิบปี และยังคงได้รับความนิยมแบบไม่มีตก นั่นก็คือ Honda Wave หนึ่งสิบ i รถครอบครัวที่เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของคำว่าอึดทนประหยัดและใช้งานง่ายอย่างแท้จริง ถ้าพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่เราเห็นกันทุกวัน ไม่ว่าจะในซอยบ้านนาตลาดสดหน้าโรงเรียน หรือแม้แต่ในเมืองใหญ่ Honda Wave หนึ่งสิบ i คือหนึ่งในชื่อแรกแรกที่ทุกคนต้องนึกถึงรถรุ่นนี้ไม่ได้มีดีแค่ชื่อเสียง แต่ยังพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของคนไทยในทุกยุคทุกสมัย ตั้งแต่คนทำงานนักเรียนพ่อค้าแม่ค้าไปจนถึงผู้สูงอายุที่ต้องการรถขี่ง่าย ไม่จุกจิกและประหยัดน้ำมันแบบสุดๆ ดีไซน์ของ Honda Wave หนึ่งสิบ i จะเป็นสไตล์รถครอบครัวคลาสสิกที่ดูเรียบง่ายแต่ไม่เชยเส้นสายของตัวรถดูสะอาดตาไฟหน้าดีไซน์ทันสมัยขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆให้แสงสว่างชัดเจนในเวลากลางคืน ตัวแฟริงออกแบบมาให้ดูลื่นไหล รับกับตัวถังโดยรวมไม่ดูเหลี่ยมจนเกินไปทำให้รถดูสุภาพเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ก็ขี่ได้แบบไม่เคอะเขิน ด้านหน้าของรถให้ความรู้สึกแข็งแรง ทนทานไฟเลี้ยวออกแบบให้มองเห็นชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนด้านข้างตัวรถจะเห็นได้ชัดว่ามีการออกแบบให้ดูเพรียว ทำให้การควบคุมรถในซอกซอยแคบๆ หรือการเลี้ยวกลับรถทำได้ง่ายมาก จุดนี้ถือเป็นข้อดีสำคัญสำหรับคนที่ใช้รถในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในเมืองที่การจราจรค่อนข้างหนาแน่น เบาะนั่งของ Honda Wave หนึ่งสิบ i ออกแบบมาให้มีความยาวพอสมควรนั่งสบายทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนเบาะไม่แข็งจนเกินไปและไม่ยวบเกินไปรองรับการขี่ระยะไกลได้ดีไม่เมื่อยง่ายความสูงเบาะกำลังดีคนตัวเล็กสามารถวางเท้าได้เต็มพื้น เพิ่มความมั่นใจในการขี่โดยเฉพาะมือใหม่หรือผู้สูงอายุ ตำแหน่งแฮนด์จับถือว่าคิดมาดีขี่แล้วหลังไม่งอมากถ้านั่งเป็นธรรมชาติไม่กดข้อมือทำให้สามารถขี่ได้นานๆ โดยไม่รู้สึกเมื่อยล้ามาตรวัดเป็นแบบอนาล็อกดูง่ายตัวเลขชัดเจนบอกความเร็วระดับน้ำมันและไฟแจ้งเตือนต่างๆ ครบถ้วนไม่ซับซ้อนเหมาะกับคนที่ไม่ชอบอะไรยุ่งยาก หัวใจสำคัญของ Honda Wave หนึ่งสิบ i คือเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันแบบสุดๆ เครื่องยนต์ตัวนี้ถูกปรับจูนมาให้ตอบสนองดีในรอบต่ำและรอบกลาง ซึ่งเหมาะกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการขี่ในเมืองออกต่างจังหวัดหรือบรรทุกของเครื่องเดินเรียบเสียงไม่ดังอัตราเร่งนุ่มนวลไม่กระชากทำให้ขี่สบายและควบคุมง่าย ความประหยัดน้ำมันถือเป็นจุดขายหลักของ Wave หนึ่งสิบ i อย่างแท้จริงจากการใช้งานจริงหลายคนทำอัตราสิ้นเปลืองได้มากกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับรูปแบบการขี่และการดูแลรักษา ซึ่งถ้าเทียบกับค่าครองชีพในปัจจุบัน ถือว่าเป็นรถที่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากในระยะยาว ใครที่ต้องใช้รถทุกวันเดินทางไปทำงานไปเรียนหรือส่งของ Wave หนึ่งสิบ i ตอบโจทย์แบบไม่ต้องคิดเยอะ ระบบเกียร์ของรถเป็นเกียร์วนสี่สปีดใช้งานง่ายเปลี่ยนเกียร์นุ่มไม่กระตุกมือใหม่ก็สามารถเรียนรู้ได้ไม่ยาก คลัตช์อัตโนมัติทำให้ไม่ต้องกำคลัตช์เอง ลดความเมื่อยล้าเวลาเจอรถติดเหมาะมากกับการใช้งานในเมืองใหญ่หรือชั่วโมงเร่งด่วน ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คอัพเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่ปรับตั้งมาในแนวนุ่มนวลรองรับสภาพถนนเมืองไทยได้ดีไม่ว่าจะเป็นถนนครุขระลูกระนาดหรือหลุมบ่อเล็กๆ ก็ยังซับแรงได้ดีในระดับหนึ่งทำให้การขี่โดยรวมรู้สึกสบายไม่สะเทือนมากเกินไป ระบบเบรกด้านหน้ามีให้เลือกทั้งแบบดรัมเบรกและดิสเบรกขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกการเบรกถือว่าเพียงพอกับการใช้งานทั่วไป ไม่ได้เน้นความเร็วสูงแต่เน้นความปลอดภัยและควบคุมง่าย เบรกไม่ไวเกินไปทำให้มือใหม่ไม่ตกใจเวลาเบรกกระทันหัน อีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายคนชอบคือพื้นที่เก็บของใต้เบาะ ถึงแม้จะไม่ใหญ่มากเหมือนรถออโตเมติก แต่ก็สามารถใส่ของใช้จำเป็นได้ เช่นเสื้อกันฝนเอกสารหรือเครื่องมือเล็กๆน้อยๆรวมถึงตะขอแขวนของด้านหน้าที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานจริง เหมาะมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่ต้องถือของเป็นประจำ ในเรื่องขององค์การดูแลรักษา Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ ถือว่าเป็นรถที่ดูแลง่ายมากอะไหล่หาง่ายศูนย์บริการ Honda มีอยู่ทั่วประเทศค่าอะไหล่ไม่แพงช่างทั่วไปก็ซ่อมได้ทำให้ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำ เหมาะกับคนที่ต้องการรถไว้ใช้งานระยะยาวแบบไม่ต้องกังวลจุกจิก ถ้าพูดถึงความทนทานเวฟเป็นชื่อที่หลายคนมั่นใจเครื่องยนต์ขึ้นชื่อว่าอึดใช้งานหนักได้ไม่ว่าจะบรรทุกของหรือขี่ทางไกล ถ้าดูแลตามระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสม่ำเสมอรถสามารถใช้งานได้ยาวนานหลายปี บางคันใช้งานเป็น สิบ ปีก็ยังวิ่งดีอยู่ มาถึงเรื่องราคาจำหน่ายในประเทศไทย Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ ถือว่าเป็นรถที่ราคาจับต้องได้ง่าย เหมาะกับคนทุกกลุ่มปัจจุบันราคาจำหน่ายโดยประมาณจะอยู่ที่ราวๆ สามหมื่นเจ็ดพัน ถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและระบบเบรก รวมถึงโปรโมชั่นของแต่ละศูนย์ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งความประหยัดความทนทานและค่าใช้จ่ายระยะยาวที่ต่ำ สำหรับใครที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์คันแรก รถใช้งานประจำวันหรือรถไว้ใช้ในครอบครัว Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ คือหนึ่งในตัวเลือกที่ปลอดภัยและไม่ทำให้ผิดหวัง รถรุ่นนี้อาจจะไม่ได้หวือหวาไม่ได้แรงจัดแต่สิ่งที่ให้มาคือความสบายใจความคุ้มค่าและความเชื่อมั่นในทุกครั้งที่บิดกุญแจสตาร์ท สุดท้ายนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Two Wheel Base เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เราจะยังคงพาทุกคนไปเจาะลึกรถสองล้อหลากหลายรุ่น ทั้งรถบ้านรถสปอร์ตและรถใช้งานจริงเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ